ปรากฏว่า เอ๊ะ ทำยังไงดี ถึงจะมีขาตั้งกล้อง แล้วใครจะหามาให้ แล้วใครจะมีล่ะ
อืม
เพราะว่าขนาดตัวเราคนจะมาถ่ายเรายังไม่ได้มีขาตั้งกล้องมา แล้วใครจะมาเตรียม เพราะว่าอยู่นั่นก็มีแต่คนแก่ มีแต่คุณลุงคุณป้า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็เลยว่าทำยังไงดี ก็คิดๆๆหาวิธีเราจะเอาโต๊ะเอาอะไรมาวางดี ปรากฏว่าพอเดินวนอยู่บนบ้านเนี่ยแหละหันไปปุ๊บมีขาตั้งกล้องวางอยู่
ฮะ
มันมีขาตั้งกล้องวางอยู่เป็นแบบเก่าๆแล้วขึ้นสนิมแล้วอะไรเงี้ยครับ
ในบ้านน่ะเหรอครับ
อยู่ในบ้านบนชั้นบน
ครับ
ก็เลยว่าอ้าวขาตั้งกล้องใครนี่ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแบบ
อืมๆ
ขอใช้ได้ไหมก็ไปถามไปขออนุญาตเขาเขาบอกว่าเฮ้ยขาตั้งกล้องมาจากไหนบ้านเราไม่เคยมี
ครับ
ไม่เคยมีแล้วบ้านหลังนี้มันไม่เคยแบบ ไม่เคยมีใครเป็นช่างภาพไม่เคยมีใครสนใจด้านนี้
เจ้าของบ้านก็ไม่รู้เรื่อง
ก็ไม่รู้
ว่ามีขาตั้งกล้องมาได้ยังไง
มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
เออ
ทีนี้ก็เลยว่า โอเคก็มันก็ใช้ได้
ครับ
ใช้ได้พอดีเลยก็ตั้งได้พอดีเนี้ยก็ถ่ายทำไปปรากฏว่าในช่วงที่ถ่ายทำ
พอได้ อืม
อะ ขยายบริเวณหน่อยนะครับเดี๋ยวใช้พื้นที่นะครับ
อืม
เราก็เลยต้องถอยหลังไปนะครับพอถอยหลังไปไปชนกรอบรูปรูปหนึ่งปุ๊บเฮ้ยกรอบรูปใครเราก็เลยหันไปดูพอหันไปดูก็เลยเห็นแบบรูปภาพคุณตาคนหนึ่งขาวดำกำลังมองอยู่ด้วยความเอ็นดู <chuckles> นะครับแล้วเราก็ไปเห็นปุ๊บเขาชื่อนี้นามสกุลนี้พอเราเห็นนามสกุลเขาเราก็เลยเฮ้ยตกใจ
อืม ครับ ฮะ
มันทำไมนามสกุลคุ้นๆก็เลยไปเรียกน้องนางเอก อีกคนหนึ่งเรามีนางเอกหลายคนเพราะมันมีหลายบทบาทก็เรียกน้องนางเอกที่เล่นรับบทเป็นครูนะเธอมานี่สิ
เออ
เนี่ยมาดูรูปนี้สิ นามสกุลคล้ายๆกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาดูเขาเลยว่า
คล้ายหรือตรงกันตรงกันเลย
นี่นามสกุลหนูนะ
เออ
ก็เลยว่าอ้าวเธอมีญาติอยู่เมืองเลยเหรอเลยว่าไม่มีหนูไม่มีญาติอยู่เมืองเลยเลย
เออ เออๆๆๆ
ไม่มีญาติอยู่เมืองเลยเลย แล้ว มาถ่ายวันนี้มาเจอคุณตา ที่อยู่ในรูปนี้นามสกุลเดียวกันกับเธอเธอก็ตกใจมากทั้งๆที่ตระกูลของเธอไม่ได้อยู่ที่เมืองเลยแปลกมากนามสกุลเดียวกันเป๊ะเลยสะกดแบบเดียวกันเลย